วันนี้เฟิร์นจะพามาชมที่ดินคลอง สิบเอ็ด ธัญบุรีนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ฝั่ง ลำลูกกานะคะ ห่างจากรังสิตนครนายกนะคะ ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวานะคะ ติดถนนทั้งหมด สาม ด้านค่ะ เราถมไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆแปลงที่ดินกันค่ะ
ที่ดินแปลงนี้นะคะ พิกัดตั้งอยู่ที่ตำบลบึงน้ำรัก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ อยู่ห่างจากวัดสระบัวนะคะ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ห่างจากหมู่บ้านนริศราตลาดรวยทรัพย์นะคะ ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างประมาณ เก้าสิบ เมตร ลึกประมาณ ยี่สิบเก้า เมตร เราถมให้แล้วนะคะ ทำเลดีมากๆเลยค่ะ บรรยากาศรอบๆก็จะใกล้กับแหล่งชุมชนนะคะ ห่างจากเส้นถนนรังสิตนครนายกนะคะ ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจที่ดินทำเลดีๆแบบนี้นะคะ ถมไว้ให้แล้วนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเฟิร์นเข้ามาได้เลยค่ะ โฉนดพร้อมโอนนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่ดินทำเลดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเฟิร์นได้เลยค่ะที่เบอร์หรือไลน์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปนี้นะคะ แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ